สวัสดีครับ พบกับรายการ Seven Wonder ครับ รายการที่จะมาบอก เจ็ด ข้อเด่นและก็ เจ็ด ข้อดีของสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio เซเว่น ครับ แล้ววันนี้ผมมากับการรีวิวหูฟังจากแบรนด์ Jabra นั่นก็คือรุ่น Jabra Elite แปดสิบห้า ที ใครอยากรู้แล้วว่ามันดียังไง ไปพบกันเลยครับกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของหูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์เรียบหรู ต้องบอกว่าการดีไซน์ของหูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดูดีและพรีเมียมมาก ๆ ตัววัสดุที่ใช้ทำเคสเป็นพลาสติกแข็งแรงทนทาน ด้านหน้ามีสัญลักษณ์ของ Jabra แบรนด์อยู่ และด้านหลังก็เป็นช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ แต่พอเปิดเคสออกมาแล้วเนี่ยเราจะพบกับแม่เหล็ก ซึ่งเอาไว้คอยยึดติดตัวหูฟังเวลาชาร์จกับตัวเคสชาร์จได้อย่างเหนียวแน่นไม่หลุดออกไปง่ายๆ ทีนี้เรามาดูทางด้านหูฟังกันบ้างดีกว่า ใช้เป็นพลาสติกแข็งแรงทนทานคุณภาพดีเยี่ยมมากๆ รับรองว่าหล่นยังไงก็ไม่แตกอย่างแน่นอน รวมถึงบริเวณตัวด้านข้างของหูฟังจะมีการดีไซน์ที่ใช้สีเทามาตัดทำให้ดูดีและพรีเมียมขึ้นมากๆ มีโลโก้แบรนด์ติดอยู่ทั้งสองข้างของหูฟัง รวมถึงมีไมโครโฟนมาให้ในตัวและ เอ เอ็น ซี ด้วย และหูฟังตัวนี้ยังมาพร้อมกับการสั่งงานแบบกด ซึ่งเราสามารถกดสั่งงานมันได้ทั้งสองข้าง และก็ยังแถมจุกซิลิโคนมาให้เปลี่ยนถึง สาม ไซส์อีกด้วย ข้อที่ สอง ให้ไมโครโฟนมาถึง หก ตัว หูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้นอกจากจะฟังเพลงได้ดีแล้วเนี่ยยังสามารถคุยโทรศัพท์ได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆอีกด้วย เพราะว่าในแต่ละข้างเขาให้ไมโครโฟนมาถึง หก ตัว ซึ่งเอาไว้ใช้รับสายคุยโทรศัพท์ใช้ตัดเสียงลมรอบๆเวลาที่เราคุยโทรศัพท์นั่นเองแหละครับแม้จะออกกำลังกายอยู่ก็ยังได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ที่ชัดเจนมากๆและนี่ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของหูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้ของเขาเลยแหละ ข้อที่ สาม มาพร้อมชาร์จไร้สายและแบตเตอรี่อยู่ได้นานมาก Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้รองรับมาตรฐานชาร์จไร้สาย คิว ไอ ซึ่งต้องบอกว่าน้อยแบรนด์มาก ๆ ที่จะทำตัวเคสชาร์จออกมาให้สามารถชาร์จไร้สายได้ ถือว่า Jabra เนี่ยเขาเล็งเห็นความต้องการและความสะดวกสบายของลูกค้านะครับ รวมถึงแบตเตอรี่ยังสามารถใช้งานได้นานถึง ห้าจุดห้า ชั่วโมงอีกด้วย และยังสามารถเอามาชาร์จกับเคสชาร์จรวม ๆ แล้วเนี่ยใช้งานได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง แม้จะใช้งานทั้งวัน แต่หูฟังตัวนี้ก็ยังสามารถ standby อยู่กับคุณได้ทั้งวันอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ สี่ มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ หูฟังตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เพราะฉะนั้นกันละอองน้ำกันเหงื่อได้แบบแน่นอน หรือจะใส่วิ่งออกกำลังกายก็ยังสามารถทำได้แบบคล่องตัวแบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเหงื่อจะมาเลอะหูฟังและหูฟังจะพังอีกด้วยครับ แต่ก็ต้องบอกหน่อยนะครับว่าไม่สามารถที่จะเอาไปจุ่มน้ำล้างได้อย่างนี้ไม่ควรเด็ดขาด แต่ถ้าเกิดว่ามีการหล่นน้ำไป ผมก็แนะนำว่าให้หยิบขึ้นมาและเช็ดให้สะอาดก่อนที่จะเก็บเข้าไปในตัวเคสนั่นเองครับ ข้อที่ ห้า อัปเกรดฟังก์ชัน Active Noise Cancelling Active Noise Cancelling หรือชื่อย่อว่า เอ เอ็น ซี เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Jabra นะครับได้พัฒนาและคิดค้นขึ้นมาเป็นพิเศษ โดยเราสามารถปรับระดับการตัดเสียงรบกวนได้ถึงระดับ สิบเอ็ด โดยจะเป็นการได้ยินเสียงแว่วๆเข้ามาในระดับแรกๆ แต่พอถึงระดับ สิบเอ็ด แล้วเนี่ยจะเป็นการตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดับสนิททั้งหมดเลยแหละครับ ส่วนโหมด Hear Through ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถเปิดรับเสียงจากภายนอกเข้ามาได้ยินในหูฟังตัวนี้ได้ด้วย เช่นเวลาที่เรากำลังฟังเพลงอยู่ แล้วมีเพื่อนต้องการพูดกับเราเราก็แค่เปิดโหมดนี้เราก็จะได้ยินเสียงเพื่อนรอบข้างได้อย่างชัดเจน ส่วนการควบคุมโหมดและการปรับ อี คิว ต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับได้ในแอปพลิเคชันของ Jabra Sound Plus ได้เลยครับ ข้อที่ หก สามารถเข้าไปปรับ อี คิว ผ่านแอปพลิเคชันของ Jabra Sound Plus แบรนด์ Jabra เขาได้มีแอปพลิเคชันของเขาชื่อว่า Jabra Sound Plus ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกับ Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้ และเข้าไปปรับหรือเปิดโหมดต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเปิดโหมด Hear Through รวมถึงเข้าไปปรับ อี คิว ให้เหมาะสมกับแนวเพลงต่างๆ ที่เราอยากจะฟังได้อีกด้วย อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของหูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้ แอปพลิเคชันใช้คู่กัน รับรองว่าคุณจะฟังเพลงได้อย่างมีความสุขและเต็มอรรถรสมากๆครับ ข้อที่ เจ็ด พลังเสียงกระหึ่มด้วย driver ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร เนื่องด้วย driver นะครับที่เขาให้มาถึงขนาด สิบสอง มิลลิเมตรเนี่ยทำให้การขับเสียงออกมาของเสียงเพลงมีมวลที่ค่อนข้างดีมากๆ มีแรงปะทะที่ค่อนข้างดี โดยจุดเด่นจะเน้นไปที่เรื่องเบสที่มีมวลค่อนข้างหนา และก็ไม่ตึบจนเกินไป รวมถึงเป็นเบสที่สะอาดเคลียร์และคุมโทนได้ดี ไม่ไปปะปนกับย่านอื่น หรือทำเสียงเครื่องดนตรีย่านอื่นเสียหาย และสำหรับเสียงกลางเนี่ยก็ฟังแล้วดูมีมิติ เสียงร้องก็ฟังได้สบายๆ ไม่ได้พุ่งออกมาจนเหนือเครื่องดนตรีจนมากเกินไป ยังอยู่หลังๆเครื่องดนตรี ส่วนเสียงสูงก็ขึ้นสูงได้ดีมากๆ ไม่บาดหูจนเกินไป เวลาที่เราฟังเพลงแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียงเพลงมันจะไม่แทงหู เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการฟังสายร็อก อี ดี เอ็ม ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ ราคาของหูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สรุปนะครับ หูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้เหมาะกับผู้ที่กำลังหาหูฟังที่คุณภาพดี ทั้งในเรื่องของเสียงและดีไซน์ รวมถึงยังสามารถใช้งานได้ครอบคลุมไปกับคุณได้ทุกที่ทุกเวลา และยังใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วย หูฟัง Jabra Elite แปดสิบห้า ที ตัวนี้ ถือว่าตอบโจทย์สุดๆเลยแหละครับ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน Studio เซเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศไทย แล้ววันนี้รายการ Seven Wonder หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่กับคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ